นี่นะฮะตัวตัดทั้ง 3แบบไล่จากตัวตัดรุ่น2ตัวตัดตัวนี้
แบบที่หนึ่ง อือฮึ
<coughs> ตัวที่มีขีดบังตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตัวตัดตัวนี้นะครับ
อือฮึ
นี่คือเรียงจาก ก่อน
กลางหลัง
กลางหลัง
อืม
อ่า
ทำไมผมถึงเรียงแบบนี้ทำไมผมถึงเรียงก่อนกลางหลัง
มัน
อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเพราะว่า
จ
ทำไมผมมั่นใจเลยว่าตัวตัดมันต้องเรียงมาแบบนี้แน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ำอือฮึ
เพราะว่ามันไปถึง6รอบครับ
ใช่
อ๋อ
เข้าใจปะ
อ่า
เดี๋ยวมัน
อ่ะ 26 รอบตัวตัด
เดี๋ยวรุ่นต่อไป
2,500 ดู
อ่
อ่า
เอามา
า
เชื่อมโยงกับหกรอบ
เหมือนกัน เหมือนกันเขายังใช้ตัวตัดของ
500อยู่
2,500 ตัด6รอบเหรียญที่ปั๊มต้นๆ
อืม
อยู่
ใช่ครับ
อือฮึ
อธิบายเช่นกันวันนี้จะได้เข้าใจเหมือนกันคือ 2,500 อธิบายก่อนว่า นอกจากรูปทรงเชฟ3แบบนี้
อ่า
เก๋หมด
เกมหมดใช่
อืม
มาตรฐาน